ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รายวิชานาฏศิลป์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยครูเจ ครูแป้ง และครูเบนซ์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ มาตรฐานส 3.1 เข้าใจและแสดงออกทางนาฏศิลป์อย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์ คุณค่านาฏศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดอย่างอิสระ ชื่นชม และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัด ส 3.1 ป.4/2 ใช้ภาษาท่าและนาฏยศัพท์ หรือศัพท์ทางการละครง่ายๆ ในการถ่ายทอดเรื่องราว มาตรฐานส 3.2 เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างนาฏศิลป์ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม เห็นคุณค่าของนาฏศิลป์ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทยและสากล ตัวชี้วัด ส 3.2 ป.4/1 อธิบายประวัติความเป็นมาของนาฏศิลป์หรือชุดการแสดงอย่างง่ายๆ
ค่ะต่อไปนะคะนาฏยศัพท์หมายถึงศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับท่ารำซึ่งสามารถสื่อความหมายกันในวงการนาฏศิลป์ไทยหรือว่าในบทเพลงของ การแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะตามหลักของนาฏยศัพท์เนี่ยได้กำหนดท่วงท่าการร่ายรำพื้นฐานดังนี้นะคะนาฏยศัพท์ส่วนมือการจีบนะคะในรูปก็คือ จีบคว่ำกับจีบหงายนะคะการตั้งวงก็จะมีด้วยกัน3ระดับนะคะได้แก่ วงบนวงกลางแล้วก็วงล่าง ไป การจีบหงายนะคะก็คือการที่เราเนี่ยหงายข้อมือหักข้อมือเข้าหาลำแขนแล้วใช้มือทำท่าจีบให้ปลายนิ้วที่จีบชี้ขึ้นข้างบนนะคะนี้เรียกว่าจีบหงาย ส่วนจีบคว่ำเนี่ยเป็นการคว่ำลำแขนหักข้อมือลงให้ปลายนิ้ว ที่จีบชี้ลงข้างล่างนะคะการจีบก็คือจะใช้หลักการเดียวกันนะคะต่างกันแค่ จีบหงายกับจีบคว่ำนะคะ ต่อไปการตั้งวงนะคะอันนี้เป็นการตั้งวงของตัวนางนะคะ ในรูปนะคะ ภาพที่1นะคะ หมายเลข1สีม่วงนะคะ ตั้งวงบนก็คือ ปลายนิ้วทั้งสองข้างนะคะ จะต้องสูงระดับหางคิ้วนะคะ แล้วก็ลำแขนเนี่ยก็จะต้องโค้งมาข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ ส่วนหมายเลข2สีเขียวนะคะ เรียกว่าตั้งวงกลางนะคะ เป็นระดับไหล่นะคะ ระดับไหล่ ปลายนิ้วทั้งสองเนี่ยจะสูงระดับหัวไหล่ แล้วก็โค้งลำแขนมาข้างหน้านะคะ ส่วนหมายเลข3สีส้มนะคะ หมายเลข3สีส้มคือตั้งวงล่างก็คือปลายนิ้วทั้ง4อยู่ในระดับชายพกนะคะ หรือว่าหัวเข็มขัดของเรานะคะ โดยให้ส่วนโค้งลำแขนห่างลำตัวเพียงเล็กน้อยนะคะ การตั้งวงตัวพระนะคะ ก็คือ เรามาดูหมายเลข1นะคะ หมายเลข1สีม่วงก็คือตั้งวงบนนะคะ ระดับแง่ศีรษะ นะ ปลายนิ้วทั้งสองข้างจะอยู่ระดับแง่ศีรษะนะคะ ส่วน หมายเลข2สีเขียวคือตั้งวงกลางนะคะ ปลายนิ้วจะสูงระดับไหล่นะคะ ส่วนหมายเลข3สีส้มคือปลายนิ้วทั้ง4จะอยู่ในระดับชายพกหรือว่าหัวเข็มขัด โดยส่วนโค้งลำแขนเนี่ยจะห่างจากลำตัวเพียงเล็กน้อยนะคะ วงตัวพระจะกว้างกว่า วงตัวนางนะคะ จะกว้างออกมามากกว่าวงของตัวนาง นะคะ ต่อไปการสะบัดจีบนะคะ อันนี้ก็คือมีด้วยกัน2ขั้นตอน ขั้นตอนที่1นะคะ หมายเลข1เราจะ ทำการจีบโดยตั้งมือให้สูงระดับแง่ศีรษะ หันจีบเข้าหาตัวแล้วก็สะบัดปลายนิ้วที่จีบ นะคะ สะบัดปลายนิ้วที่จีบมาเป็น หมายเลข2นะคะ ก็คือหลังจากที่เราสะบัดจีบเสร็จปุ๊บ เราจะปล่อย เป็นแบมือนะคะ เป็นแบมือแล้วพลิกข้อมือมาเป็นตั้งวงนะคะ ตามภาพ นะคะ ต่อไปการจรดเท้าค่ะ อันนี้ตัวพระกับตัวนางเนี่ยก็คือจะใช้จมูกเท้าแตะพื้นเบาๆ นะคะ แล้วขา ทั้งสองข้างนะคะ ก็จะย่อเข่าลงเล็กน้อยนะคะ ส่วน ของตัวนางนะคะ ถ้าจรดเท้าของตัวนางเนี่ยจะ มีการวางเท้าที่ เปิดปลายเท้าเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวพระเนี่ยจะเปิด ปลายเท้ากว้างกว่านะคะ เพื่อให้เห็นเหลี่ยมนะคะ มากกว่าตัวนางนะคะ ต่อไปภาษาท่า ภาษาท่า ก็คือท่าทางนาฏศิลป์ที่มีความหมายแทนคำพูด จากกิริยาอาการอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ให้สอดคล้องกับจังหวะเพลงแล้วก็การขับร้อง ภาษาท่าก็มีทั้งที่มาจากธรรมชาติแล้วก็ดัดแปลงมาจากธรรมชาตินะคะ ให้ดูสวยงามอ่อนช้อยมากขึ้น ภาพที่1ท่าสูญสิ้นนะท่าสูญสิ้นก็คือการที่เราเนี่ย แบมือทั้งสองข้างนะคะ แบมือทั้งสองข้างออกข้างลำตัวนะคะ กางแขนตึง ท่าที่2ก็จะให้ความรู้สึกแบบปกป้องคุ้มครองเนาะ เหมือนการเอามือมาป้องในลักษณะของการบังนะคะ ป้อง ต่อไปท่าที่3ท่ากัดกุ้มใจ อันนี้ก็คือเอามือมาถูที่หน้าอกเล็กน้อยเหมือนความรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ต่อไปท่าสุดท้ายคือท่าองอาจเก่งกล้านะคะ อันนี้ก็คือการที่เราใช้นาฏยศัพท์นะคะ นาฏยศัพท์ตั้งวงบนนะคะ ในการที่ทำแล้วให้ความหมายรู้สึกว่าเก่งกล้านะคะ องอาจเก่งกล้านะคะ ต่อไป นะคะ เราจะมาเข้าสู่ เนื้อหาต่อไปก็คือการที่เราเนี่ยนำนาฏยศัพท์แล้วก็ภาษาท่าเนี่ยมาใส่ในบทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ
ค่ะต่อไปเป็นประวัติความเป็นมานะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล อดุลยเดชมหาราช ได้ทรงพระราชนิพนธ์เพลงเราสู้เอาไว้นะคะ ต่อจากเพลงความฝันอันสูงสุด โดยคำร้องของบทเพลงพระราชนิพนธ์เราสู้ คือสาระในพระราชดำรัสที่พระราชทานแก่สมาชิกสภานิติบัญญัตินะคะ ซึ่งประกอบด้วย ข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ ที่เข้าเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเงินณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ต่อมานายสมภพ จันทรประภา ได้ขอพระราชทานพระราชดำรัสนี้มาแต่งเป็นบทกลอน ใช้ประกอบการแสดงต่างๆที่เกี่ยวกับความรักชาตินะคะ ความหมายและอารมณ์ของเพลงพระราชนิพนธ์เราสู้นะคะ จะมีความหมาย ที่ให้คนไทยรักและหวงแหนแผ่นดิน ถือเป็นหน้าที่ของคนไทย ทุกคนที่ต้องพร้อมในการสู้เพื่อปกปักรักษาประเทศไทยนะคะ เช่นเดียวกับที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยได้ทำมาก่อน ท่วงทำนองของบทเพลง จะมีลีลาอารมณ์ที่จริงจัง หนักแน่น แล้วก็เร้าใจนะคะ ที่ให้รู้สึกถึงความรักชาตินะคะ ขณะขับร้องจะต้องเปล่งเสียงคึกคัก เข้มแข็ง และการแสดงท่าประกอบควรต้องเป็นท่าที่ ขึงขังน่าเชื่อถือ แล้วก็จริงจังนะคะ จะสอดคล้องตรงตามจังหวะและความหมายของคำร้อง สำหรับการแต่งกายประกอบเพลงปลุกใจนะคะ จะแต่งได้หลายแบบตามความเหมาะสมและโอกาสที่แสดงนะคะ เช่น ถ้าแสดงสลับฉากละครก็อาจแต่งแบบทหารไทยโบราณ วีรสตรีไทยหรือชาวบ้านนะคะ โอกาสที่ใช้แสดง เพลงพระราชนิพนธ์เราสู้จะใช้ประกอบการแสดงปลุกใจ เพื่อปลุกใจให้รักชาติ ดังนั้นงานที่เหมาะสมในการแสดงท่ารำประกอบเพลงพระราชนิพนธ์เราสู้ จึงได้แก่งานรื่นเริงทั่วไปทั้งในและนอกสถานศึกษา เช่น งานนิทรรศการทางวิชาการ งานพิธีเปิดหรือปิดกีฬาต่างๆ งานประจำปีของโรงเรียน หรือหน่วยงานต่างๆ งานเข้าค่ายอบรมต่างๆ เป็นต้นนะคะ เพลงปลุกใจนะคะ จะหมายถึงเพลงที่มีความหมายมุ่งปลุกจิตสำนึกของคนไทยนะคะ ให้เกิดความรักชาติบ้านเมือง รักหมู่คณะ มีความสามัคคี และความเสียสละ เพลงปลุกใจของไทยเริ่มขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 นะคะ ด้วยเหตุที่ว่าบ้านเมืองตกอยู่ในภาวะสงครามโลกครั้งที่ 1 พระองค์ทรงเห็นว่าประเทศสยามสมควรที่จะเข้าร่วมในสงครามเพื่อแสดงให้ชาวโลกได้รู้จัก จึงส่งกองทัพสยามเข้าร่วมรบในปี พ.ศ. 2460 นะคะ และเพื่อเป็นการปลุกระดมให้ชาวไทยเนี่ยได้ตื่นตัวรักชาติบ้านเมือง จึงทรงพระราชนิพนธ์บทความบทกลอนเป็นจำนวนมาก และจากส่วนหนึ่งของบทพระราชนิพนธ์นี้เองเป็นต้นกำเนิดที่มาของเพลงปลุกใจนะคะ ผู้คิดประดิษฐ์ท่ารำประกอบเพลงพระราชนิพนธ์เราสู้นะคะ เป็นบรมครูแห่งวงการนาฏศิลป์ไทยสองท่านก็คือ คุณครูเฉลยสุขาวนิชกับคุณครูละมุนยมคุปต์นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเนื้อเพลงเราสู้นะคะทำนอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ส่วนคำร้องก็คือนายสมภพจันทร ประภานะคะ ดนตรีที่ใช้บรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์เราสู้ก็คือวงดนตรีสากลนะคะ ค่ะสำหรับคลิปการสอน นี้นะคะครูได้รวบรวมเรื่องในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ไว้ในคลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นักเรียนจะมีเวลาศึกษาเป็นเวลา 4 สัปดาห์นะคะ และหลังจากครบ 4 สัปดาห์แล้ว เราจะกลับมา พบกันในคลิปการสอนปฏิบัติท่า รำเพลงเราสู้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ